ฉันละเบื่อพวกคนรวยจริงๆโถ่ยคราวหลังนะจะไม่มาซื้อหมูปิ้งร้านนี้อีกเป็นอันขาดเสียเวลาสู้ฉันนะเอาเงินไปอุดหนุนคนอื่นที่เขาขายของไม่ได้ดีกว่า
หมูปิ้งค่ะไม้ละห้าบาทเองนะข้าวเหนียวห่อห้าบาทค่ะวันนี้มีน้ำพริกตาแดงขายด้วยนะ สวัสดีค่ะลูกค้าเอาหมูปิ้งกี่ไม้ดีคะ
เอาหมูปิ้งสามไม้ข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ
ได้เลยค่ะ
ร้านแม่ค้านี่หมูปิ้งน่ากินมากเลยนะคะขายทุกวันหรือเปล่าอ่ะ
ขายทุกวันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณลิน
สวัสดีอุ้ยอย่ามาเรียกคุณลินเลย เรียกลินเฉยๆก็ได้
ไม่ได้หรอกคุณเป็นถึงเจ้าของหมู่บ้านจัดสรรน่ะถ้าเรียกชื่อเฉยๆอ่ะมันเป็นการไม่ให้เกียรติคุณนะ
ไม่ให้เกียรติอะไรกันถ้าให้เกียรติฉันขนาดนั้นเดี๋ยวลูกค้าก็ไม่กล้าเข้าร้านกันพอดีอ่ะ
<laughs> ครับอย่างนั้นผมเอาหมูปิ้งเหมือนเดิมนะครับ
ได้เลยค่ะ
นี่คุณเป็นถึงเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรเลยเหรอคะ
นี่คุณไม่รู้จักคุณลินเหรอครับแกเป็นเจ้าของบ้านจัดสรรที่นี่นะครับ
รวยขนาดนี้แต่ทำไมถึงมาขายหมูปิ้งอยู่อีกล่ะคะ
อ๋อพอดีว่าฉันก็ไม่ได้รวยอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าอยากจะมาดูแลหมู่บ้านที่นี่ถ้าขืนฉันยืนอยู่เฉยๆอ่ะมันก็ดูแปลกๆจริงไหมคะก็เลยออกมาขายหมูปิ้งสนุกดีแถมได้รู้จักกับทุกคนด้วยอะค่ะ
รวยขนาดเนี้ยทำไมไม่ทำหมูปิ้งแจกฟรีไปเลยล่ะคะ ได้ข่าวว่าเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย ปีปีหนึ่งเก็บค่าส่วนกลางตั้งเยอะเลยนี่
ฉันคงแจกฟรีให้ไม่ได้หรอกค่ะอีกอย่างหนึ่งของทุกอย่างอ่ะมันมีต้นทุนไหนจะค่าแรงฉันอีกอ่ะ นี่ค่ะยี่สิบบาท
ฉันละเบื่อพวกคนรวยจริงๆโถ่ยคราวหลังนะจะไม่มาซื้อหมูปิ้งร้านนี้อีกเป็นอันขาดเสียเวลาสู้ฉันนะเอาเงินไปอุดหนุนคนอื่นที่เขาขายของไม่ได้ดีกว่า
คุณลินครับผมว่าไม่ต้องสนใจคนแบบนี้หรอก ดูจากหน้าตาแล้วสงสัยคงจะเครียดที่ทำงานอะ
ค่ะรู้กับเขาขนาดนี้เนี่ยเป็นหมอดูปะเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่หรอกครับพอดีว่าผมก็เคยเครียดแบบเนี้ยก็เลยดูออก
เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง <laughs> ลืมเลย อ่ะยี่สิบบาท
อันนี้ครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
หมูปิ้งไม้ห้าบาทค่ะข้าวเหนียวห่อ
เออแม่ค้าครับ
ค่ะ
หมูปิ้งร้านแม่ค้าอร่อยมากเลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อืมไม่ทราบว่าแม่ค้ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ก็ปกติทั่วไปเลยนะคะมีสามเกลอซีอิ๊วขาวแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดีผมจำไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมขอจดแล้วกันนะครับ
ถ้าอยากจะจดขนาดนั้นเดี๋ยวฉันจดให้ก็ได้ค่ะ
มันจะดีเหรอครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
งั้นก็ขอบคุณมากเลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับแม่ค้า
ไม่เป็นไรค่ะถ้าคุณอ่ะเอาสูตรนี้ไปทำขายนะอร่อยขายดีแน่นอนค่ะ
ครับ
แล้ววันนี้จะซื้อหมูปิ้งไหมคะ
เอ่อเอาไว้วันหลังดีกว่าครับเดี๋ยวผมมาอุดหนุนแม่ค้าทีหลัง
ค่ะ
ไปแล้วนะครับ
คุณลินครับ
ค่ะ
ให้สูตรหมูปิ้งไปแบบเนี้ยมันจะดีเหรอ เขาก็มีสมองเหมือนกันทำไมไม่คิดเองอะครับ
อย่าไปคิดกับเขาแบบนั้นสินี่ลองคิดดูนะถ้าฉันเก็บสูตรไว้คนเดียวอ่ะก็จะมีร้านหมูปิ้งอร่อยอร่อยแค่ร้านฉันร้านเดียวแต่ถ้าฉันอ่ะเอาสูตรไปให้กับเขาแล้วเขาก็เอาสูตรนี้ไปบอกต่อแบบเนี้ยก็จะทำให้มีร้านหมูปิ้งอร่อยอร่อยได้ไม่รู้กี่ร้านต่อกี่ร้านเห็นไหมความคิดเนี้ยดีออก
อืมผมว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับเหมือนเราแบ่งปันไปเรื่อยๆผมว่าเป็นแนวคิดที่ดีเลยอะผมชอบ
อืมแล้วที่ฉันรู้มาก็คือว่าเขาอะเพิ่งตกงานมาแล้วการที่เขามาขอสูตรฉันแบบเนี้ยอย่างน้อยเขาก็จะได้มีอาชีพเป็นของตัวเองไม่ไปลักเล็กขโมยน้อยทำให้กลายเป็นขยะของสังคมอะ
อืมคุณลินนี่มีจิตใจดีจริงๆนะครับ
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะคนเราอะอะไรที่ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกันจริงไหมล่ะ
<laughs> ครับอย่างนั้นผมเอาเหมือนเดิมนะครับคุณลิน
แหม โอ้ยแล้วแต่จะเรียกแล้วกันนะ เดี๋ยวใส่ถุงให้เลย
คุณคะ
อ้าวคุณเองมีอะไรหรือเปล่าคะ
ไหนบอกว่าจะไม่มาซื้อหมูปิ้งร้านนี้ไงกลืนน้ำลายตัวเองชัดๆคุณลินครับคนแบบเนี้ยไม่ต้องไปพูดด้วยหรอกเดี๋ยวเสียสุขภาพจิตเอา
ใจเย็นๆก่อนสิฟังเขาก่อนมีอะไรคะ
คือฉันอยากจะมาขายของข้างๆร้านคุณนะคะ ได้ไหมคะ
วันก่อนก็ว่าเขาซะเละเลยวันนี้อยากจะมาขายของข้างเขาอีกคุณลินครับผมว่าไม่ต้องให้มาขายของข้างนี้หรอก นี่คิดจะมาแย่งลูกค้าคุณเขาใช่ไหม
นี่อย่าไปคิดกับคนอื่นเขาแบบนั้นสิ ถ้าคุณอยากขายของอ่ะก็มาขายได้เลยนะคะ
จริงเหรอคะ
จริงค่ะ
อ้าวทำไมให้ง่ายแบบนี้ล่ะครับคุณลิน
ก็ข้างๆฉันอ่ะมันยังว่างอยู่ใครอยากขายอะไรอ่ะก็มาขายได้เลย
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ คือว่าช่วงเนี้ยค่ะเงินฉันไม่พอใช้ แล้วไปขอเช่าที่อื่นเขาก็คิดแพง ฉันเลยอยากจะถามคุณนะคะว่าเช่าที่ข้างๆร้านคุณเนี่ยคุณคิดราคายังไงเหรอคะ
ถ้าคุณอยากจะมาขายจริงๆอ่ะฉันไม่คิดค่าเช่าอะไรเลยค่ะ
ไม่คิดค่าเช่าสักบาทเลยเหรอคะ
ไม่คิดเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะถ้าคุณน่ะมาขายข้างๆฉันก็จะได้มีเพื่อนด้วยไง
ค่ะ แล้วฉันก็ต้องขอโทษคุณเรื่องเมื่อวันนู้นด้วยค่ะที่ฉันว่าให้คุณไป เพราะว่าตอนนั้นน่ะค่ะฉันโมโหมากๆเลยไปขอเช่าที่แผงขายแล้วแต่เขาคิดราคาฉันแพงมากเลยค่ะนี่ฉันไปมาหลายที่แล้วนะก็ไม่มีใครคิดราคาถูกๆเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะแล้วนี่คุณจะมาขายเมื่อไหร่ดีคะ
น่าจะวันพรุ่งนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะถ้าอยากมาขายเริ่มขายได้เลยนะคะ
เออฉันว่าอยากจะมาขายข้างๆร้านคุณนะคะเป็นร้านสลัดโล
ได้เลยค่ะ
<laughs> คุณลินนี่ใจดีเสมอเลยนะครับ อย่างนั้นหมูปิ้งนี้ฟรีใช่ไหมครับ
ไม่ฟรีจ้ะยี่สิบบาท
โอ้โหขี้งกเหมือนเดิมเลย
อย่าเรียกว่าขี้งกได้ไหมเขาเรียกว่าใช้เงินเป็น
ครับ
นะ
งั้นฉันเอาหมูปิ้งเหมือนเดิมนะคะสามไม้แล้วก็เอาข้าวเหนียวหนึ่งห่อค่ะ
ได้เลยค่ะ
คุณลินครับผมขอกระติกได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
อ๋อพอดีว่าผมจะเอาไปทิ้งขยะครับ
เอ้าทิ้งทำไมอ่ะมันก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ
ผมไม่ชอบอะครับคุณ
ไปอยากเล่นมุกอะไรออกไปข้างนอกเลย
ออกไปจากรถฉันเลยนะเนื้อตัวก็สกปรก
ครับ
นี่แกอีกแล้วเหรอ ไม่มีปัญญาหาเงินด้วยวิธีอื่นหรือไงถึงคิดจะมาขโมยของเขาแบบเนี้ย
เออคุณครับ ผมขอติดรถกลับบ้านไปด้วยได้ไหมครับ
บ้าหรือเปล่าเราก็ไม่ได้รู้จักกันซะหน่อยมาขอคนอื่นติดรถกลับบ้านได้ไงอะ
แต่ว่าผมแค่อยากจะ
โอ๊ยไม่ต้องมาเข้าใกล้ฉันเลยไอ้โรคจิต ออกไปจากรถฉันเลยนะเนื้อตัวก็สกปรก
ครับ
นี่แกอีกแล้วเหรอ ไม่มีปัญญาหาเงินด้วยวิธีอื่นหรือไงถึงคิดจะมาขโมยของเขาแบบเนี้ย
ไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ คือว่าคุณลืม
จริงด้วยอ่ะ ฉันขอโทษคุณด้วยนะคะที่เข้าใจคุณผิด แถมยังไปตัดสินแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ ใครเห็นสภาพผมแบบเนี้ยก็เข้าใจผิดกันทั้งนั้นแหละ ที่ผมยืนอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ากลัวคนอื่นอะเขาจะมาขโมยรถของคุณนะครับ
ฉันต้องขอบคุณคุณอีกครั้งด้วยนะคะที่ช่วยฉันไว้ แต่ฉันขอถามคุณนะคะ คุณอยู่ข้างถนนแบบเนี้ยคุณไม่มีที่อยู่จริงๆเหรอ
คือที่จริงแล้วอ่ะผมมาทำงานกรุงเทพได้นานแล้วครับ แต่ทำไปทำมาในจ้างก็ไม่จ่ายเงิน แล้วก็ไปสมัครงานที่ไหน ตอนนี้ก็ไม่มีใครรับเลยอะครับ อยากจะกลับบ้านก็ไม่มีเงิน ก็เลยต้องมาเร่ร่อนแบบนี้อะครับ
น่าสงสารจังเลยค่ะ
ครับ และอีกอย่างคือตอนเนี้ยผมติดต่อแฟนผมก็ไม่ได้ ไม่รู้ทางบ้านเป็นยังไงกันบ้าง
คุณจำเบอร์ได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันโทรให้
คือผมจำเบอร์ไม่ได้อะครับ แล้วก็ มือถือผมก็หายอะเลยติดต่อไม่ได้
อืม แล้วนี่คุณจำชื่อแฟนได้หรือเปล่า
แกชื่อว่าลินนะครับ
ชื่อว่าลินเหรอคะ คุ้นๆจังเลย ใช่คนนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คนนี้เลย คุณรู้ได้ไงอะครับ
อ๋อ คือฉันเห็นในข่าวอะค่ะ ว่าคนที่ชื่อลินเนี่ยเขาออกตามหาสามีตั้งหลายเดือนแล้ว เดี๋ยวฉันโทรให้นะคะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
ฮัลโหลค่ะ นี่ใช่คุณลินหรือเปล่าคะ คือฉันคิดว่าฉันน่าจะเจอสามีคุณแล้วอะค่ะ คุณอยู่ที่ไหนคะ เดี๋ยวฉันจะพาไปส่ง ได้ค่ะ แฟนคุณอยู่ไม่ไกลเอง เดี๋ยวฉันพาไปส่งนะคะ คุณขึ้นรถได้เลยค่ะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมนั่งหลังกระบะก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณนั่งในรถก็ได้
เนื้อตัวผมสกปรกอะครับ เดี๋ยวผมนั่งท้ายกระบะดีกว่าครับ <chuckles>
ค่ะ
พี่หนึ่ง
โอ้ ตูน พอคิดถึงมากเลยอะ
ฉันกับลูกก็คิดถึงพี่มากเลยนะ แล้วนี่พี่เป็นยังไงบ้างอ่ะ
พี่ไม่เป็นไรลิน ต้องขอบคุณคุณมากเลยนะครับที่พาผมมาหาลูกเมียครับ
ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แค่พวกคุณได้เจอครอบครัวฉันก็ดีใจแล้ว
ค่ะ งั้นพี่งั้นเดี๋ยวเราไปกันเถอะนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณรับนี่ไปเถอะ ถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่ช่วยดูแลรถฉันไง
เออ ไม่เป็นไรครับคุณ ผมยินดีช่วยอะครับ แค่คุณพาผมมาหาลูกเมีย แค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับ
รับไว้เถอะนะคะ ถือว่าฉันขอร้อง
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ แล้วพวกคุณอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ พอดีว่าเมื่อกี้ฉันเรียกแก๊ปมาแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะรับพวกคุณไปลงที่หมอชิตเอง ส่วนเรื่องเงินฉันจ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
จริงเหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ เขาใจดีกับเรามากเลยเนาะพี่
<chuckles> อย่างนั้นเงินนี้เอาไว้ที่รินนะ
จ้ะเดี๋ยวฉันจะเอาเงินเนี้ยไปซื้อตั๋วรถกลับบ้านกัน ไปลูก